สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับมาถ่ายปลามังกรให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วครับแต่ที่มันพิเศษกว่าคลิปอื่นก็คือ วันนี้เราไปถ่ายปลามังกรนะครับที่บ้านพี่คนหนึ่งมาครับที่อยู่ในกลุ่มปลามังกรของเรานะซึ่งพี่เขาเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับจำนวนสามร้อยตัวเพื่อนๆโอ้โห โคตรเยอะเลยครับเพื่อนสามร้อยตัวเนี่ยเลี้ยงไว้ในบ้านนะเลี้ยงไว้ในตู้นะครับ โอเค ก็ต้องขอบคุณนะครับเจ้าของปลาเจ้าของคลิปไว้ด้วยครับพี่วรเดชนะครับสมบัติพันธ์นะไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ พวกเรานะครับก็ไม่สามารถเลี้ยงปลามังกรเยอะขนาดนี้ได้เนาะตั้งสามร้อยตัวนะเพื่อนผมดูคลิปครั้งแรกนี่โอ้โหผมตกใจมากเลยมีคนเลี้ยงปลามังกรไว้ในบ้านโอ้โหเยอะถึงขนาดนี้นะเพื่อนนะ เราก็ไม่ไม่สามารถเลี้ยงได้เยอะขนาดนี้นะครับแต่ เราสามารถปรึกษานะครับหาความรู้นะครับจากพี่วรเดชได้นะเพื่อนนะใครที่สนใจนี่ก็ลองทักไปถามแกได้นะครับแกใจดีมากๆนะครับเพื่อนๆก็อย่างน้อยเราก็จะได้ความรู้จากแกแน่นอนครับโอเคนะ ก็ต้องมีเพื่อนๆนะครับสงสัยเหมือนผมแน่นอนเลย ว่าเลี้ยงปลามังกรสามร้อยตัวเนี่ยวันหนึ่งเดือนหนึ่งใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะเพื่อนนะ อ่าแล้วอ่าปลามังกรสามร้อยตัวเนี่ยถ้าตีเป็นเงินนะครับแบบต่ำๆนะครับประมาณเท่าไหร่นะทั้งบ่อของเขาเนี่ย โอเคแล้วผมจะบอกให้หมดในคลิปนี้คลิปเดียวเลยครับ ก็มาถึงคำถามแรกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆปลามังกรสามร้อยตัว ค่าใช้จ่ายตกวันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่นะครับ ก็นี่แค่ค่าอาหารเฉยๆนะครับไม่รวมค่าไฟค่าน้ำค่าดูแลอื่นๆเนาะ ก็ปลามังกรสามร้อยตัวครับ ใช้ค่าใช้จ่ายต่อเดือน สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเพื่อนๆโว้ โคตรเยอะเลย ก็จะกินกุ้งนะครับต่อเดือนนี่คืออ่าสองร้อยกิโลกรัมนะเพื่อนนะ ถ้าตกเป็นวันนี่ก็คือกินวันละพันเลยนะเนี่ยสามหมื่นหนึ่งเนี่ย ว้า สุดจัดจริงๆ ก็มาถึงคำถามข้อที่สองครับปลามังกรสามร้อยตัว ถ้าตีราคารวมกันนะครับแบบต่ำๆนะครับ จะได้สักกี่บาทกันนะเพื่อนๆ ผมก็ไปปรึกษานะครับพี่วรเดชมาเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ปลาสามร้อยตัวเนี่ยครับรวมกัน ได้ราคาประมาณสิบสามล้านบาทกันเพื่อนๆโอ้ เยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆก็ ต่ำสุดก็จะประมาณตัวละสี่หมื่นนะเพื่อนนะ แล้วบางตัวก็จะเป็นตัวละแสนนะอ่ามีหลายราคาเนาะเพื่อนเนาะ ประมาณนี้เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการเลี้ยงปลามังกรโอ้โหสามร้อยตัวของพี่วรเดชนะเพื่อนๆนะ ก็ต้องใช้ความรักขนาดไหนนะเพื่อนโอ้โหเลี้ยงปลาเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วเลี้ยงไว้ในบ้านด้วยนะเพื่อนนะเลี้ยงไว้ในตู้อืม แล้วค่าใช้จ่ายนี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะเลยนะเพื่อนนะค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่นะครับ ก็เราไม่สามารถนะครับที่จะเลี้ยงปลามังกรได้เยอะขนาดนี้นะครับเพื่อนๆแต่เราสามารถนะครับที่จะปรึกษาหาความรู้นะครับจากพี่เขาได้นะโอเค ใครที่มีอะไรที่อยากจะสอบถามพี่เขานะครับเป็นความรู้เนาะก็สามารถทักไปสอบถามแกได้นะครับแกใจดีมากๆเลย ก็โอเคนะเพื่อนๆนะคลิปนี้เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกันกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ